ครับผม สวัสดีครับเนาะ พบกับผมเนาะ นักล่าเจียงฮายครับ วันนี้ปามาใส่หนูครับ มาปะขวยเก่าๆ นะครับ มันถ่ายแนวนี้ผมบ่ค่อยถนัดเต้าใด <laughs> ก่ำลังจะหัดถ่ายแนวนี้ใหม่ครับ ก็อัน ปามาใส่หนูครับ บ่าเดี่ยวนี้มันอัน หยังก็ เปิดเกี่ยวข้าวแล้วใหม่นะครับ แล้วก็หนูก็เริ่มจะมีละ เขาเริ่มใส่กั๋นละนั่นนะครับ ไม้ก็เป๋นไม้นะครับ ก๋างต้งป่าคา คะน้าอุกๆ อะครับ นี่ผมปะขวยมันนี่ ปะฮูเก่าครับ มันบ่ขุดขวยใหม่เตื้อฮอ ปะฮูเก่ามัน เดี๋ยวผมจะถ่ายหื้อผ่อเนาะ กลับด้านถ่ายหื้อผ่อครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ฮูเก่านะครับ แต่หนตางเนาะ เริ่มหมับแล้วครับเนาะ นี่ครับ หนตางมัน เหยื่อหมักครับ กับน้ำยา กับน้ำยาตวย หนตางมันเลื่อมๆ อยู่นะครับ ต๋ามนี้นะ นี่ครับ หนตางเตียวนะครับ หนตาง <laughs> นี่ครับ แต่อย่าเตียวก่อนตั้งแต่ปุ้นอะ ตั้งแต่มีข้าวปุ้นนะครับ อยู่บนคะน้า คะน้านี่มันอุก ต๋ามเนี้ยครับ เนี่ย หนตางเตียวของหนู แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ฮูเก่ามันเนี่ย น่าจะไปไหนเตื้อ เริ่มหมับเลยครับ นี่ ครับ มันอุกครับ ต๋ามนี้นะ อุกขนาดเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายหอหลังแรกเนาะ เดี๋ยวปะอันหมายงามๆ เดี๋ยวผมถ่ายผ่อกำ โอเคครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ หลังนี้ผมใส่เป๋นปูครับ นี่ ปะปูน้อยตั๋ว อยู่อันน้ำคอนตะกี้ครับ โอ้ หนตางนะครับ เริ่มหมับ เออ น่าลุ้นขนาดครับ แต่มันหัวปี๋เนาะ มันบ่แน่ ฮอยมันบ่ค่อยจัด แต่อันนี้แต่อย่างฮอยเก่ามันเตียวเมินขนาดแล้วครับนี่นะ เตียวมาเมินขนาดละ ก็บ่ฮู้ว่ามันจะอยู่อยู่ก่อนะ เพราะว่าข้าวเปิ้นก่ำลังดูดไปครับ ลายเปิ้น นี่ครับ ใส่เป๋นเหยื่อปูดักหนตางไว้ เนี่ยครับ มันเตียวไปเนี่ย นี่ครับ หัวคะน้ามันตึ๊บ ตึ๊บขนาดนั้น อยู่ต๋ามเนี่ยครับ มันตึ๊บอะ อยู่ป่าคาเนี่ย เนี่ยครับ หนตางเริ่มหมาบเลย ไปครับ ไปใส่หลังต่อไปมันเนาะ เหยื่อปู อันนี้มันใจ้หน้าฮูนะครับ หน้าหนตางเตียวนะครับเนี่ย หนตางเตียวลูก บนคะน้าเปิ้นมาครับ ดู เออ หนตางเตียวเริ่มหมาบครับ ฮอยขุดใหม่ๆ เลยหอ เขาบอกฮูมันอยู่ตำนี่ ผมซ่อหาฮูมันปะครับ เลยใส่ดักไว้นี่ นี่ นี่เป็นคะนาตึบครับ แล้วมันจะลงมากิน ลวกกินข้าวตำเนี่ย นี่ ข้าวมันเหลือครับ ข้าวรอบสองนะ นี่ครับ ตางลงนาครับ ลงมาเนี่ย ตางลงมาครับ โอ้ ตางลงมางามขนาดเลยครับ ใส่ดักไว้นี่ เดี๋ยวจะลืมฉีดน้ำยา น้ำยา เดี๋ยวผมผ่อน้ำยากำ ใส่เหมาะๆ เลย เรียบร้อยครับ โอเคครับ ไปใส่หลังต่อไปครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ ผมปะฮูมันแล้วครับ ปะขุยครับ เหลื่อมมับ น่าลุ้นขนาดนักครับ เนาะ ฮูเนาะ สุดยอด มันจะกิน มันจะเข้ากับก่อนนะครับ มันจะกินเหยื่อก่อนนะ เพราะว่าตำนี้มันมีปูตวยนะ มีปูมีหอยนะครับ ลองผ่อแล้วครับ ตึงน้ำยา ตึงเหยื่อ มักอะ ผ่อแล้ว สูตรนี้เป็นจะใด พอมันจะได้ก่อนเนาะ หน้าฮูนะครับ สุดยอดเลย โห ตางเตียวมันนี่ครับ เหลื่อมมับเนาะ นี่ครับ เหลื่อมมับนะครับ ตังลุ่มนี่ เตียวตังลุ่ม เตียวตังลุ่มขุยนะครับ เนาะ เนาะ หนตางเตียวครับ หนตางหนูเตียวเนาะ มันเหลื่อมมับอะครับ ตำนี้นะ ผมปะฮูมันอยู่เนี่ย โอ้โห ลายเพชรก็น่าจะมีฮูอยู่ครับ ผ่อไปเรื่อยๆ หนตางตำนี้นี่แหลวหมดนะครับ นี่ ตำลุ่มเนี่ย แหลวหมดครับ เหลื่อมมะ เหลื่อมมับ ปลาคาครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่กำเนาะ ครับ ท่านผู้ชมครับ หลังนี้ผมใส่หนตางเตียวครับ นี่ ใส่ตรงกลาง เคาะ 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 ปลาหญ้าครับ นี่ ตึบขนาดนักเลยครับ หมายไว้นี่ครับ ตึบครับ ผมเลยเคาะ เคาะ เคาะ ใส่นี่ ฮะ เป็นหาจะมีตั๋ว ผ่อตังนอกครับ วัด หาบงู งูอย่างมั่วครับ น่าจะเป็นงูสิงว่าจะได้มั่วครับเนาะ นี่ขนาดนั้นนี่นะ ครับ งูครับ เออ อยู่ตำเนี่ยครับ มันอุกเนาะ ครับ กะอัน ผมทายผ่อตึกหลังเนี่ยเนาะ ก๋านใส่นะครับเนาะ กับมาลุ้นผมมาเจ๊าเลยครับ ว่าจะได้แต้มก่อ เมื่อคืนนี่มาแน่ครับ เมื่อคืนนี่ยังมาแน่เตื้อ จะมา มายังมาแน่เตื้อ ถ้ามาเมื่อคืนกับปะกั๋นผมมาเจ๊าครับ ครับ ครับ สวัสดีต๋อนเจ๊าๆ นะครับเนาะ เจ๊านี้ผมปามาเก็บกับครับ กับตี้เฮาใส่ไว้ตะวานะ ก็มาเถิงหมายละ ปั๊ด หนาวครับ ได้ใส่เสื้อยาวละ เริ่มหนาวแล้วครับ อุณหภูมิ 10 ป๋ายเนี่ย อื้อ เย็นขนาด เย็นมือมาครับ ขับรถเครื่องมา โอเคครับ ไปครับ ไปละ ไก๋อยู่ ปุ้นตี้เพ่ตี้ครับ ใส่หลายตี้ขนาด หนูมันยังหัวปี๋เนาะ ฮอยมันบ่จัด มันบ่ค่อนครับ ใส่ปุ้นตี้เพ่ตี้ โอเคครับ ไปลุ้นด้วยกั๋นครับ ไป นะครับท่านผู้ชม ผ่อหลังแรกครับ เถิงละ ไก๋ขนาด จะได้แก๊กแดกหลังเดียวนี่นะ นี่นะ จะได้ โอ้ <laughs> หนูต๊องขาวครับ ฮอยจะอี้ ฮอยหนูต๊องขาวลู เนี่ยครับ ตั๋วใหญ่ขนาดนั้นนี่นะ หนูต๊องขาวไส้ใหญ่ครับ <laughs> เอ้อ นึกว่าหนูจุก โอเคครับ แก๊กแดกหลังเดียว ไปผ่อหลังต่อไปครับ ครับ มาแหมหมาย ไก๋กั๋นขนาด นะครับ นี่ฮอยจัดขนาดนะ เป๋นจะได อู้ มาแล้วครับ แต้มแรก หนูจุก มาละ มาละ มา มา มาครับ มาแล้วเด้อ หนูจุก ได้หันแล้วครับ ปี๋นี้ แต่ไส้บ่ใหญ่ครับ ไส้บ่ใหญ่แต่ใด นี่ครับ ไส้งามๆ อยู่ โอเคครับ มัน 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 นี่ครับ ได้กำหางละ <laughs> มัน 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 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปผ่อหลังต่อไป หลังต่อไป ย่างไปเลย หนึ่งแต้ม เป๋นจะได ลุ้นครับ ลุ้น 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 จะเถิงละ จะเถิงละ ลั่นเนาะ ลั่นเนาะ เออ ลั่นบ่ติดครับหลังนี้ เอาเหยื่อไปกิ๋นพร้อม นี่หลังอะ เอาหลังเนี่ย นี่ลอ เป๋นจะได นี่โหล นี่แหมตั๋วแล้วครับ อุบหมูบ มัน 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 สองแต้มครับ แต้มตี้สองมาแล้ว นี่ครับ เออ อีก๋าเขาถ่ายอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนเนาะ เออ มีลายนี่หลังเดี๋ยวก่อน นี่เนาะ สองแต้ม ลายเนี้ยเป๋นจะได อุบหมูบบ่ อุบหมูบครับ เออ นี่ก็อุบหมูบครับ ท่านผู้ชม แต่ไส้มันใหญ่เนาะ นี่ หนูปี๋นี้ครับ ไส้ก่ำลังงาม สามแต้มแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาละหนูปีนี้ มาแล้วครับ เริ่มมาละ โอเคครับ เดี๋ยวไปผ่อหลังต่อไปมันเนาะ ผมเก็บกำ ครับ ผ่อหน้าฮูเนาะ ที่เราหน้าฮู อู้ เฮ้ย ถึงได้ใส่นี่ไรนี่ ได้ยินเสียงครับ เฮ้ย รู้สึกอะ ดูนี่ เฮ้ย นี่มีไหม เออ ที่นี่ครับท่านผู้ชม นี่เหรอ นี่มันตั๋วเหรอ นี่ครับ นี่ครับ เป็นๆ เลย หนีบขาครับนั่น เออ เลี้ยงเลย นี่มันหลังนะ นี่หน้าฮูนะ โด ต๋ายคำฮูนะครับ เออ ค้อนอยู่นี่หมด นี่ นี่มันตั๋ว นี่เป็นๆ อยู่ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจัดก๋านกำเนาะ นี่ครับ ครับ หนูจุก โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดก๋านกำ เก็บกำ ครับ โซนตะกี้เก็บมาหมดละ ไปผ่อเนี่ย นี่แหม ฮอยเมาะๆ นะ แต่ว่านะ เป๋นจะได อู้ อุบหมูบครับ อู้ นี่ไส้ใหญ่ครับ นี่ไส้ใหญ่เลยครับ โอ้ มันไส้ใหญ่หอ เออ อีกาหนูไส้ใหญ่ครับ โอ้ ดอก ปะทะ อีกาของแต๊ครับ ดอก ดอก หัวแขนผมเนี่ย นี่เหลือแขนนะครับ นี่ ไส้ใหญ่เลย เนี่ย ลายเนี่ย เออ ลายนี้ก็ติดครับ นี่ก็ได้หรอ โอ้ นี่ก็ได้ ฮอยตะวานะครับ นี่ ตี้หนตางลงมากิ๋นข้าวนะครับ อัดเถอะ เป๋นเหลียวะ จี้ ดู โซนนี้ใส่สองหลัง โอเคครับ เดี๋ยวผ่อแหมตี้นึ่งเนาะ จะได้แหมก่อ ไปครับ เดี๋ยวผมเก็บกำ ครับ โซนตะกี้เก็บมาละ เก็บมาหมดละ เดี๋ยวนี้ โซนข้างสระ นี่ใส่หน้าขุยนะ เป๋นจะไดเอา เออ บ่ลั่นหัวหน้าหู บ่ลั่นครับ ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ เหมาะเหมาะนี่ บ่ลั่นหอ ขุยไม้เส้งนี่ มันลั่นนี่กะ ลายเนี่ย ได้ เฮ้ย กับหายครับ กับหาย เดี๋ยวก่อนเนอะ อู้ นี่เหรอ ตายแล้วกันนี่ อุ๊บ อุ๊บ ใส่ใหญ่ครับ ใส่ใหญ่ ใส่งามเลย อ๊ะ ท่อ อื้อ หนึ่งคือ นี่ครับ นี่ โอ้ ใส่งามเลย ใส่ใหญ่เลย นี่ก็ลั่นนะ ใส่สามหลังนะครับ ตั้งพี่ ไปจะได้วะ ตัวนี้ เออ กับเหียบน ฮะ บ่ติด ลั่นบ่ติด ได้ตั๋วเดียวครับ กุยจังมั่งนี่ มีตั๋วเดียวหรอ ตั๋วนี้ครับ ตั๋วใหญ่อยู่ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บกำ ครับ ใส่กับ 20 ป๋าย ก็ได้อยู่ครับ ได้ใส่งามๆ อยู่ มาลุ้นหลังสุดท้ายเลยครับ นี่ มีละ หลังสุดท้าย ลุ้นด้วยกั๋นเลยครับ เป๋นจะใด หลังสุดท้ายนี่ อุบมุบก่อ อุบมุบก่อ เออ บ่ลั่นครับ หลังสุดท้าย ฮอยเริ่มมาบ่ลั่นหรอ แต่ก็ได้อยู่ครับ หมานอยู่วันนี้ หนูหัวปี๋ โอเคอยู่ครับวันนี้ เข้าท่า เข้าท่า โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสรุปผลงานให้ผ่อเนาะ ว่าจะได้กี่แต้ม ครับ กลับมาสรุปผลงานเนาะ สำหรับก๋านดักหนูครับ ใส่กับอยู่ 27 หลัง แล้วก็ได้หนูอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตั๋ว แปดตั๋ว ได้หนูอยู่แปดตั๋วครับ ครับ ประมาณนี้ เป๋นตั๋วนี้บ่นับเนาะ <laughs> เต็มตั๋วใหญ่นะ บ่นับครับตั๋วนี้ นี่ครับ ได้ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ได้แปดตั๋ว โอเคอยู่ครับ ไซส์ใหญ่นะ เนาะ ไซส์ใหญ่นะครับ ได้ไซส์ใหญ่สองตั๋ว นี่ไซส์ก่ำลังงาม วันนี้นะ หนูปี๋นี้ อันนี้หนูปี๋แล้วนี่ ไซส์ใหญ่นี่นะ น่าจะปี๋แล้ว ไซส์ใหญ่ครับ ครับ โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ หนูหัวปี๋ครับ โอเคครับ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋เนาะ ช่องนักล่าเจียงฮาย สำหรับก๋านทำคลิปนะครับเนาะ ครับ วันนี้นักล่าเจียงฮาย ผมขอสวัสดีครับ